ทุกคนคะ ทุกอย่างคือการสั่นสะเทือนของพลังงาน อาคารคือการสั่นสะเทือนของพลังงาน ครูทาร่าเป็นพลังงาน พลังงานที่สั่นสะเทือน คุณคือการสั่นสะเทือนของพลังงาน ความคิดของเราคือการสั่นสะเทือนของพลังงาน ตอนนี้ปรากฏว่าอาคารที่แตกต่างจากต้นไม้ และครูทาร่าแตกต่างจากสามีของครูทาร่า และแตกต่างจากเพื่อนของคุณ และในระดับหนึ่ง นั่นเป็นความจริงทั้งหมดนะคะทุกคน และชัดเจนแต่ในระดับควอนตัม ในระดับย่อยของอะตอม ทุกอย่างคือพลังงาน เป็นพลังงานที่สั่นสะเทือนค่ะทุกคน แล้วทุกอย่างอยู่ในการสื่อสารซึ่งกันและกัน ในเวฟที่สั่นสะเทือนของความเป็นจริงทั้งหมด และเพื่อช่วยให้เราเข้าใจสิ่งนี้ให้คุณลองคิดถึงอัลกอริทึมในการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ตัวอย่างเช่น คุณอาจค้นหาวันหยุดพักผ่อนที่ประเทศเยอรมนี คุณอาจจะค้นหาใน Google และสิ่งที่คุณสังเกตเห็นคือ ในอีก 2-3 สัปดาห์ข้างหน้า คุณอาจจะได้รับโฆษณาตั๋วเครื่องบิน หรือโรงแรมเนื่องจากว่าอัลกอริทึมรู้ว่าคุณสนใจประเทศเยอรมนี ตอนนี้ฟังสิ่งนี้ดูนะคะ จักรวาลกำลังติดตามและตอบสนองต่อพลังงานของตัวตนของคุณตลอดไปค่ะ และสิ่งที่คุณต้องการทำคือ เรียนรู้ที่จะพูดภาษาลับของจักรวาล และใช่ค่ะ มีภาษาลับของจักรวาล และภาษาลับนั้นคือการสั่นสะเทือนค่ะทุกคน ทุกอย่างคือพลังงานสั่นสะเทือน ทุกอย่างครูทาร่ามีพลังงานสั่นสะเทือนของครูทาร่า และมันทำให้ครูทาร่าเป็นจริงของครูทาร่าค่ะ เช่นเดียวกับคุณค่ะ คุณมีการสั่นสะเทือนของพลังงาน วิทยาศาสตร์เรียกมันว่าลายเซ็นพลังงานของคุณ ทุกอย่างมีลายเซ็นพลังงาน ทุกอย่างมีการสั่นสะเทือนของพลังงาน การได้รับเงิน 100 บาทสำหรับภาพยนตร์ คือการสั่นสะเทือนของพลังงาน ความสำเร็จคือการสั่นสะเทือนของพลังงาน และเป้าหมายทั้งหมดของคุณ ทุกสิ่งที่คุณต้องการให้เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ มีการสั่นสะเทือนของพลังงานที่เฉพาะเจาะจงค่ะ ดังนั้นสิ่งที่เราทำคือ เราเริ่มสอดคล้องกับการสั่นสะเทือนของพลังงานนี้ นี่คือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะทุกคน ไม่ว่าคุณจะต้องการเกิดอะไรขึ้นกับคุณ ไม่ว่าคุณจะต้องการให้อะไรเกิดขึ้นกับคุณ สิ่งที่คุณทำคือ คุณจินตนาการในใจว่ามันเกิดขึ้นกับคุณแล้วค่ะ ไม่ใช่ว่ามันจะเกิดขึ้น ไม่ใช่ว่าคุณมั่นใจและมุ่งมั่นมาก แต่มันเกิดขึ้นแล้วค่ะ ตอนนี้ครูทาร่าไม่ได้พูดถึงการใช้ชีวิตเป็นภาพลวงตา และยึดติดกับสิ่งนี้ตลอดทั้งวันนะคะ ครูทาร่ากำลังพูดถึงการออกกำลังกายที่อาจใช้เวลา 2 หรือ 3 นาที และในช่วง 2 หรือ 3 นาทีนี้ สิ่งที่คุณทำคือจินตนาการว่าคุณมีมันอยู่แล้วค่ะ และสิ่งที่กำลังทำอยู่ก็คือการพิมพ์เข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณว่า การสั่นสะเทือนของพลังงาน และการสั่นสะเทือนของพลังงานนั้นอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณ มันจะดึงดูดผู้คน สถานการณ์เหตุการณ์ ความบังเอิญที่ทำให้มันเกิดขึ้น ครูทาร่าหมายความว่ามันไม่ธรรมดานะคะทุกคน เราจะพิมพ์เข้าไปในจิตใต้สำนึกของเราในสิ่งที่เราต้องการ ให้จิตใต้สำนึกของคุณทำงานให้คุณนะคะ สิ่งที่คุณต้องทำคือ แนะนำอย่างชัดเจนเกี่ยวกับสิ่งที่คุณต้องการให้มันเกิดขึ้นค่ะ ลองนึกภาพมันในใจของคุณ ราวกับว่ามันเกิดขึ้นแล้ว และทำซ้ำๆแล้วซ้ำๆอีกค่ะ และมันจะหาทางในจิตใต้สำนึก แล้วจิตใต้สำนึกก็ทำงานให้คุณ ลองนึกภาพถ้าจิตใต้สำนึกของคุณทำงานให้คุณตลอด 24 ชั่วโมง ทุกวัน และนั่นคือสิ่งที่มันจะทำจิตใต้สำนึกของเรา เราคือหุ้นส่วนของเรานะคะทุกคนที่ประสบความสำเร็จและสิ่งที่เราต้องทำก็คือเชื่อมต่อกับมันค่ะ คุณรู้ไหมคะว่า แม้ว่าเราจะใช้เวลา 5 นาทีต่อวัน คุณก็สามารถเชื่อมต่อกับจิตใต้สำนึกของคุณ พิมพ์เข้าไปและมีสิ่งที่พิเศษเกิดขึ้นค่ะ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครูทาร่า